สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 17 ถึง 23 ตุลาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวมีนจะมีความมุ่งมั่น พร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรค หรือว่าการใช้เหตุใช้ผลนะคะ ใช้ปัญญาเพื่อแก้ไขปัญหาที่เข้ามาหรือว่าที่กำลังเผชิญอยู่ เรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีปัญหาหงุดหงิดเกี่ยวกับคนรอบตัว เพื่อนร่วมงาน ลูกน้องบริวารไม่ทำตามคำสั่งนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องเดือดร้อนรำคาญใจบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือชีวิตส่วนตัวก็ได้นะคะ หลายรายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนะคะ ก็ต้องคิดให้รอบคอบในสัปดาห์นี้ การเริ่มต้นติดต่อสื่อสารใดๆ ก็ต้องคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แล้วก็มองหาวิธีแก้ไขหรือว่าโครงการใหม่ๆเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็จะทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงความรับผิดชอบหรือว่าหน้าที่การงานที่ทำอยู่ เรื่องของธุรกิจก็เช่นกันนะคะ ต้องมีการปรับปรุงนะคะ หรือว่าวิเคราะห์เพื่อให้เกิดสิ่งใหม่นะคะ จะได้ออเดอร์ได้ลูกค้ามากขึ้น หรือว่าราบรื่นมากขึ้น การเงินมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดให้ดี ใช้สติปัญญาประคับประคองสถานการณ์นะคะ ค่อยๆแก้ไขกันไป เรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับปอดหลอดลมนะคะ ทางเดินหายใจ โรคติดต่อที่ระบาดอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย คนโสด ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของชีวิต ให้คิดเป็นพิเศษหรือถ้ามีคุยกันอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของคำพูดหรือว่าบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่ตรงกันอาจจะทำให้ต้องกลับมาประเมินอีกครั้งนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วเกี่ยวกับความไม่เข้าใจกัน ต้องหาทางแก้ไข หาเวลาปรับความเข้าใจนะคะ พูดคุยกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ